แม้ว่าตัวเจ้าของบ้านจะไม่ได้อยู่ที่บ้านหลังนี้ แต่ว่าอยู่ๆมันเกิดเหตุเพลิงไหม้ขึ้นแล้วบ้านหลังนี้ เจ้าของเขาได้ทำเป็นฟาร์มค่ะ เลี้ยงน้องหมา เลี้ยงน้องแมว พอเกิดไฟไหม้พึบพลับขึ้น ในเวลาที่เจ้าของบ้านไม่อยู่ น้องหมากับน้องแมวตายไปสามชีวิตค่ะ
อ๋อ
สำลักควันเลย ไหวไหม อ้าวตายเลย
อุ้ยอันนี้ยังให้ใจอยู่แม่อันนี้ มันต้องช่วยไงอ่ะเบียร์มันต้องช่วยไงอ่ะมันยังให้ใจอยู่อ่ะ
สี่ตัว
นี่มันก็เรื่องเหมือนกันเนี้ย
มา ลุกสู้สู้เว้ย เฮ้ยลุกมาตื่นมา
เฮ้ยเฮ้ยตกเว้ย
โอ้น้องแมวยังเป็นแมวจิ๋วๆอยู่เลย
อืม
สำลักควันนะคะ หายใจรวยริน
เฮ้ยเป็นเรื่องสองสับหลายรอบแล้ว
พี่กู้ภัยเนี่ยพยายามที่จะช่วยชีวิตลูกแมวเปอร์เซียอายุแค่หนึ่งเดือนเองค่ะ
มา ลุกสู้สู้เว้ย
ครับ
น้องไม่ได้ถูกไฟคลอก แต่น้องสำลักควันค่ะ
โอ
น้อย
้
โอ้ตาลอยตัวเขม่าเต็มไปหมดเลยค่ะกู้ภัยพยายามใช้มือปั๊มหัวใจแล้วก็เป่าปาก
เฮ้ยไปใช่หยดหยดเอาน้ำหยดเอ้ย หยดหยดพอใช้มือใช้มือ
คล้ายๆกับเป็นการ เหมือน mouth to mouth อะไรแบบนั้นน่ะช่วยในการยื้อชีวิตน้องเป่าอากาศเข้าไป
เออ
ให้น้องรอดชีวิตแล้วก็เอาน้ำหยอดเป็นระยะระยะค่ะ แล้วในเหตุการณ์นี้ไม่ได้มีน้องแมวตัวนี้ตัวเดียวนะคะ ที่อาการแบบร่อแร่
อืม
ยังมีลูกแมวอีกสี่ตัวค่ะ แต่ว่าสามารถยื้อชีวิตช่วยไว้ได้แค่สองตัวเท่านั้น
อืม
แล้วก็ยังมีน้องหมาค่ะ พันธุ์ปอมเมอเรเนียนนะคะ อายุหนึ่งปีอีกหนึ่งตัว ถูกขังแยกอยู่ในกรง น้องก็สำลักควันตายเช่นเดียวกัน
ครับ
ตัวแข็งเลย พี่เจ้าของกลับมาถึงเนี่ยโอ๊ยทำใจไม่ได้อ่ะ อุ้มน้องแนบอกร้องไห้สะอึกสะอื้นเลยค่ะ แล้วก็ยังมีน้องแมวกับน้องหมาอีกทั้งหมดสิบตัวที่เจ้าของเขาสามารถช่วยออกมาได้
อืม
แล้วน้องก็ยังคงอยู่ในอาการที่ตกใจอะดูสิ
โอ้
เนื้อตัวเต็มไปด้วยเขม่า เอออ้าปากหายใจแหกแหกแหกเลยเกือบไม่รอดเหมือนกันนะ
อืม
ถ้าเขาไปเอาออกมาไม่ทันนะคะ เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อช่วงบ่ายโมงเมื่อวานนี้ค่ะ ในบ้านหลังหนึ่งอยู่ภายในซอยเอื้ออารี หมู่สิบเอ็ดตำบลปากแพรกอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี เจ้าหน้าที่เนี่ยมาถึงตอนแรก เจ้าของบ้านยังมาไม่ถึง
อืม
ทำได้แต่ฉีดน้ำจากด้านนอก เพื่อที่จะควบคุมเพลิงให้อยู่ในแวดวงที่จำกัด ไม่ให้ลุกลามไปบ้านหลังอื่น ไม่สามารถเข้าไปฉีดด้านในบ้านได้ เพราะว่าเขาล็อกไว้
เออ
แต่พอเจ้าของได้รับแจ้งจากเพื่อนบ้านว่าเธอ บ้านเธอไฟไหม้ รีบขับรถกลับมาแล้วก็เปิดประตูให้กับพี่ๆเจ้าหน้าที่ดับเพลิงค่ะ หลังจากนั้นพี่ดับเพลิงรีบวิ่งพุ่งเข้าไป คว้ากรงไหนได้คว้าออกมาก่อน อีกมือนึงก็ต้องจับสายยาง
อืม
ฉีดควบคุมเพลิงไว้นะคะ เพราะว่า บ้านเนี่ยบางส่วนเขาทำมาจากไม้ด้วยอ่ะ
ครับ
มันก็เลยลุกลามไปอย่างรวดเร็วนะคะแต่ว่าสุดท้ายก็มีน้องหมากับน้องแมวเสียชีวิตอ๋อตายไปทั้งหมดสามตัวค่ะสอบถามเจ้าของบ้านเนี่ยเขาบอกว่าเดิมทีทำธุรกิจเพาะพันธุ์น้องหมากับน้องแมวนี่แหละแล้วตอนสายๆเนี่ยออกไปทำธุระปิดบ้านไว้อย่างหนาแน่นเลย
อืม
ค่ะ
อืม
พอรู้อีกทีนึงเนี่ยคือเพื่อนบ้านแจ้งว่าไฟไหม้ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดจากอะไรเพราะว่าเท่าที่จำได้เนี่ยก็คือ ดึงปลั๊กปึ๊กอะไรออกหมดแล้วอ่ะ
เออ
อืมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยทางตำรวจสภ.เมืองกาญจนบุรีเนี่ยเขาก็คาดการณ์ว่าน่าจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรแล้วพอมีประกายไฟประกายไฟเนี่ยมาติดกับกองหนังสือที่อยู่หน้าบ้านที่เป็นโต๊ะไม้มันก็เลยลุกลามไปอย่างรวดเร็วแต่ถ้าจะเอาสาเหตุที่แน่ชัดเนี่ยวันนี้ค่ะจะมีการลงตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งว่าเพลิงไหม้ครั้งนี้เกิดจากอะไรค่ะ
อืม อืม
อืม